สวัสดีชาว Longrod ทุกคนครับ วันนี้เราคงอยู่ที่เรเนซองพัทยานะ วันนี้เราเอาใจคนที่ชอบรถเก๋งไซส์ใหญ่ ๆ บ้าง คันนี้ครับ Volvo S90 Recharge PHEV ดีไซน์ของไฟหน้า Volvo ยุคปัจจุบันเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาที่โดดเด่นเลยก็คือไฟที่เป็นทรงค้อนอันนี้ ซึ่งไอ้เจ้ารูปค้อนเนี้ยมันจะเป็นตัว daytime ด้วย แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยว daytime ก็จะตัดไป แล้วก็เปิดขึ้นมาเป็นตัวสีเหลืองๆส้มๆ แล้วไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Full LED Active High Beam ครับ ซึ่ง LED ทั้งหมดตรงนี้มันออโต้หมดด้วยนะ คือตัวไฟหน้าก็ออโต้ ไฟสูงก็ออโต้ แล้วตัวไฟมันสามารถปรับองศาตามที่พวงมาลัยเราเลี้ยวได้ด้วย ก็คือแบบเทคโนโลยีของไฟเนี้ยคือดีมาก กระจังหน้าครับ ผมชอบกระจังหน้าแบบเนี้ยที่มันจะไม่ตีบหรือว่าปิดหมด เพราะคันนี้มันเป็น Plug-in Hybrid ไง ก็ยังคงต้องการลมเข้าไประบายเครื่องยนต์อยู่ เพราะว่ากระจังของเขาอ่ะมันใช้งานแบบทั้งชิ้นแล้วก็เป็นแนวซี่ตรงๆลงมา ตรงกลางก็จะเป็นที่อยู่ของโลโก้ Volvo ครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้ามาให้ด้วย คันนี้จะเป็นกล้อง 360 องศานะ ข้างหน้าจะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 6 จุดครับ แต่ว่าเขาไม่มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ โอเคแหละ เพราะว่าไฟหน้าก็ค่อนข้างจะสว่างมาก แล้วก็ฉลาดมากด้วย ลิ้นตรงนี้ก็เป็นแบบเงาๆมาครับ แล้วก็มีตัดโครเมียมตรงเนี้ยหรูหราดี ลากจนไปถึงด้านที่เป็นด้านข้าง ฝากระโปรงหน้าเขาจะลาดยาวหน่อย มันก็จะดูแบบสปอร์ตนิดๆนะ มันจะดูไม่ค่อยแก่ ซุ้มล้อครับ มาแบบโค้งๆใหญ่ๆ อันเนี้ยเขาใส่ล้อ 19 มาให้ ยางที่เขาให้มาเป็น 255 40 R19 เราให้ยางนี่ด้วย P0 อ่ะ แบบนะ เหมือนเดิม บางแบรนด์คู่แข่งกันให้ยางที่แบบไม่โอเค อ่ะ ตรงแก้มด้านซ้ายครับ จะเป็นที่อยู่ของที่เสียบปลั๊ก เพราะว่าคันนี้จะเป็นรถ Plug-in Hybrid โลโก้เขามีมาให้เห็นชัดๆตรงด้านข้างเลยครับว่า Recharge ซึ่งจะเป็นแถบโครเมียมลากยาวไปจนถึงข้างหลัง ก็ให้ความหรูหรามากขึ้น เพราะ Volvo อ่ะจะตัดขอบเป็นโครเมียมอย่างเงี้ยมาให้หมดเลย เสา B จะเป็นแบบดำเงาครับ แล้วก็ตรงนี้กระจกมองข้างทรงสวยเลย จะมีกล้องด้านข้างมาให้ด้วยเป็น 360 องศาแหละ มีไฟเลี้ยวมาตรงนี้ มือจับครับ ที่ผมชอบอย่างนะ นอกจากที่เขาตัดขอบโครเมียมอันเนี้ย คือเราสามารถปลดล็อกได้จากทุกบาน แล้วก็สามารถล็อกได้จากทั้ง 4 บานด้วยเหมือนกัน แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวประตูเขามีความใส่ใจก็คือว่าถ้าตอนกลางคืนน่ะตรงนี้จะเห็นเลยว่าเขามีไฟส่องสว่างมาให้ตรงมือจับ แล้วเป็นแสงสีขาว มีไฟที่ฉายลงพื้น แล้วก็ตรงขอบบันไดอันเนี้ยเขาก็จะมีเป็น LED รอบคำว่า Recharge มาให้ ฉะนั้นการขึ้นลงการก้าวเข้ารถต่างๆเนี่ยปลอดภัยครับ มาตรงด้านหลัง ล้อทั้ง 4 ล้อเนี่ยจะเป็นไซส์เดียวกัน ยางเดียวกัน แล้วก็เป็นดิสเบรกหมดเลยทั้ง 4 ล้อ มาตรงนี้ ล้อหลังอ่ะจะบอกว่าช่วงล่างเขาจะเป็นแบบถุงลม คือถ้าเราก้มไปมองเนี่ย มองเข้าไปตรงหลังล้ออ่ะ จะเห็นถุงลมเบ้อเร่อเลย มองจากด้านท้ายมานะ ตรงนี้ไฟครับ ชุดไฟท้ายของ Volvo ก็จะเป็นทรงตัว C แล้วก็จะเป็น LED ทั้งหมดเลย ไฟเลี้ยวคือลากยาวมาตรงนี้ ตัดกับคำว่า Volvo ที่ลากยาวมาตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ครับก็ทำเป็นตูดเป็ดขึ้นมาหน่อยทำให้ curve เวลามองข้างหลังอ่ะมันดูสวยสวยขึ้น รับกับตัวไฟ LED ที่เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้ ส่วนเสาอากาศครับ ข้างบนจะเป็นเสาแบบครีบฉลาม ฉลาม Volvo มันจะแบนๆหน่อยนะ จะแบบแนบๆกับตัวนี้ ก็ดูทันสมัยดี ด้านข้างจะมีโลโก้เขียนว่า T8 All Wheel Drive Recharge Recharge ก็คือชาร์จไฟได้ ตัว All Wheel Drive ถามว่า All Wheel Drive ยังไง คันนี้มันเป็น All Wheel Drive แบบที่ว่าล้อคู่หน้าขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ ล้อคู่หลังขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ตรงนี้ครับ มีปุ่มสำหรับเปิดฝาท้าย ปุ่มซ่อนเอาไว้แบบเนียนสวยดีตำแหน่งแบบเปิดง่ายในมือมาก ข้างหลัง อุ้ยลึกเลย ลึกจริงๆ ลึกเข้าไปแบบเนี้ยเอาตัวหัวมุดเข้าไปอ่ะยังเหลือๆ แล้วก็เขายังสามารถพับเบาะได้ครับ แล้วเบาะเขาเป็นแบบแบนราบ จุดพับเบาะของเขาอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ กดตรงหลังเบาะ หัวหนุนมันพับลง เสร็จแล้วเราก็สามารถเอาเบาะเงี้ยลง เนี่ยมันก็ลากไปนะ อันนี้ให้ดูฝั่งเดียวก่อน ก็คือลากยาวมาถึงฝั่งนี้เลย แล้วจะเก็บก็แค่ดึงแค่นี้กลับขึ้นไป พับหัวนี้การปิดของเขาก็คือตรงรีโมทก็ได้ หรือว่าจะกดตรงนี้แล้วมันก็พับ auto ว่ามันเป็นไฟฟ้าใช่ไหมกุญแจของ Volvo หน้าตาอย่างนี้ ด้านหนึ่งอ่ะมันจะมีแค่โลโก้เรียบๆ ส่วนด้านนี้ไม่มีอะไรเลย มันจะมีทุกปุ่มอยู่ด้านข้าง คือข้อดีของมันก็คือถ้าเราใส่กระเป๋ากางเกงใช่ไหมเรานั่งทับไป มันจะไม่ไปพลาดไปกดปุ่มอะไรขึ้นมาไง นี้กันชนหลังครับ ก็ออกแบบมาโค้งเว้าให้ดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 6 จุด คาดโครเมียมยาวตลอดแนวให้ดูหรูหรามากขึ้น เหมือนไม่มีท่อใช่ไหมครับ จริงๆมี แล้วท่อคู่ด้วยออกสองข้างจริงๆ แต่ว่าเขาเก็บปลายไว้ให้งุ้มลงมา เพราะว่าถ้าเผื่อใครแบบว่าลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วมาโดนท่อตอนที่มันร้อนๆน่ะ จะได้ไม่ต้องแบบว่าแบบพะวงว่าจะเป็นอะไร คันนี้ถังน้ำมันเบนซินอยู่ฝั่งขวาครับ แล้วก็ความจุของเขาอยู่ที่ 60 ลิตร เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องดีกว่า ที่เปิดห้องเครื่องก็อยู่ด้านล่างขวา จะบอกว่าครั้งที่แล้วเราเคยเปิดให้ดูของตัว XC60 ใช่ไหมว่าฝาเขาเวลาเปิดขึ้นมา มันตั้งสูงขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ คือมันสูงอ่ะ มันสูงขนาดนี้ได้นะ มันสะดวกมากกับการที่เราจะแบบตรวจสอบเรื่องของห้องเครื่อง หรือการ service มัน แต่ว่าระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเราอยู่ในห้างแล้วเพดานมันเตี้ยๆเนี่ย เปิดอันนี้ขึ้นไปอ่ะมันอาจจะไปฟาดกับข้างบนได้อ่ะไหนๆเปิดมาละ บอกก่อนว่าเครื่องตัวนี้จะเป็นตัว 4 สูบ 2 ลิตร พิกัดเอาแบบเป๊ะๆนะ 1,969 cc พอเขาใส่ทั้งตัวเทอร์โบชาร์จซูเปอร์ชาร์จแล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามาทำให้แรงม้าที่มีในคันนี้ไปถึง 407 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 640 นิวตันเมตรครับ เขาบอกว่า อัตราเร่งของมัน0ถึง100อ่ะภายใน 5 วิ ถามว่าจริงไหม กดแล้วก็ได้จริงๆ แต่ว่าระวังนิดนึงเพราะว่ามันดูแบบเหินๆหน่อยความเร็วสูงสุดของเขาล็อกไว้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จะได้ไม่ซิ่งเกินไป ไป เดี๋ยวไปดูข้างในกัน มิติตัวถังกว้าง 2,019 มิลลิเมตร ยาว 4,969 มิลลิเมตร สูง 1,440 มิลลิเมตร มีความยาวฐานล้อ 2,941 มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารของ Volvo S90 ครับ สิ่งแรกที่รู้สึกสะดุดตานะ เวลาปิดประตูเข้ามานอกจากตัวลำโพงสีเงินของ Bowers Wilkins เนี่ยก็คือแผงไม้ครับ แผงไม้ของ Volvo อ่ะสีอ่อนแล้วก็จะมีตัวคาดโครเมียมมารองรับตรงที่มือเปิดประตูด้วย ไอ้เจ้าไม้อันเนี้ยที่อยู่ด้านแผงข้างกับตรงด้านหน้าคอนโซลน่ะ ตอนแรกมองไปรู้สึกแบบสีจืดใช่ไหมแต่พอใช้ไปจริงๆหลายๆวันอาจจะบอกว่าเออมันสบายตาใช้แล้วแบบมันมีความสุขดี ตัวพวงมาลัยครับ กลมๆแบบกลมดิ๊กเลย เป็นวงที่ผมว่าทำมาพอดีตรงกลางอ่ะจะมือเล็กมือใหญ่มือชายมือหญิงมันก็พอดีได้หมดแล้วก็ปรับตัวของพวงมาลัยได้ด้วยครับอันนี้ ตรงกลางเป็นที่อยู่ของแตรแล้วก็โลโก้ Volvo ตรงกลางเขาจะเป็นแบบออกจะแบบเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมนะแต่ว่าจะตัดมุมให้เป็นมนๆนะ ข้างนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Cruise Control อันนี้จะเป็นเพิ่มเสียงหรือว่าเปลี่ยนเพลงครับอยู่ทางนี้ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่หน้าจอ หน้าจอตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่แบบ 12.3 นิ้ว ก็คลีนๆอ่านค่าง่ายๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นความเร็วบอกเป็นตัวเลขเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของตัวบอกเรื่องเกียร์ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ ว่าใช้ไปเท่าไหร่ มีอะไรเหลือบ้าง ระยะทางอะไรพวกนี้ครับ ก็จะคลีนๆสะอาดตาดูง่ายๆเลย แล้วก็ไฟเลี้ยวเขาก็อยู่ทางซ้าย ตัวของควบคุมไฟหน้าไฟสูงออโต้ตั้งนี้ได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนครับ ที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้ด้วยเหมือนกัน ข้างบน ตรงนี้ก็จะมีตัว Head Up Display ยิงขึ้นไปให้ ตรงกลางจะเป็นที่อยู่ของลำโพง Bowers Wilkins ครับ คันนี้ก็ลำโพงมา 19 ตัวนะ เสียงนี่แบบดีเลย งานตกแต่งข้างบนเรียบง่ายครับ เป็นสีเทาเข้มแล้วก็เดินด้ายมาอย่างเรียบร้อย ตรงกลาง จอจะเป็นจอขนาด 9 นิ้ว เรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว XC60 ใครที่อยากดูตัวฟังก์ชันละเอียดลองย้อนกลับไปดูที่ XC60 นะ ก็หน้าจอเนี้ยตรงนี้อยู่ที่โหมดไอ้เรื่องของเครื่องปรับอากาศใช่ไหม นี่วันนี้เขาบอกฝุ่น PM ว่า PM 2.5 วันนี้คือโอเค good แล้วก็เป็น clean zone ครับ ก็คือ แอร์ของ Volvo เนี่ยเขาจะมีระบบเรื่องของการ detect ไอตัวฝุ่น PM ให้เราด้วย เราจะปรับองศาอะไรต่างๆ นานาเนี่ยก็สามารถจับตรงนี้ได้เลยครับและนี่ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชัน ก็เอาคร่าวๆเนาะ อันนี้ก็คือโหมดของการขับขี่ ตอนนี้เรากดที่ Pure ก็คือเป็นการขับขี่ด้วยไฟฟ้า 100% ถ้าเราจะเป็นไฮบริดก็กดตรงนี้ อยากให้ชาร์จไปด้วยระหว่างที่เราแบบขับ เราต้องมีเบรกมีอะไรก็กดชาร์จไว้ ถ้า Pure Electronic ก็ตรงนี้ได้เลย กลับมาก็จะเป็นเรื่องของแผนที่อะไรพวกนี้ครับ ประกบด้วยช่องแอร์ที่เป็นแนวตั้งสองข้างแอร์ Volvo เอาจริงๆก็เย็นเร็วนะ ตรงนี้ยังมีที่อยู่ของการควบคุมเครื่องเสียงด้วยมือ ตรงนี้ชอบมากเพราะมันจะแบบเป็นระบบสำรองที่ว่าถ้าสมมุติว่าจอมีปัญหาอะไรขึ้นมาเราก็ยังทำอย่างอื่นได้ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของ ไฟฉุกเฉินครับ ตรงกลางของ Volvo ทำมาแบบแข็งแรงเลยแหละ อันเนี้ยชอบมาก แล้วก็ตรงนี้ มีตรงนี้เลื่อนปิดได้ครับ ปื๊ด ก็จะมาเป็นแบบว่าดำๆเงาๆ หัวเกียร์จะเป็นแบบใสๆครับ ยุคใหม่ของ Volvo ชอบตรงนี้สวยดี และเกียร์เข้าใจง่ายมากเลยก็คือดึงมาเป็นเกียร์ D เกียร์ N ผลักขึ้นไปก็เป็นเกียร์ R จะ park เข้าเกียร์ P กดตรงนี้ Start Stop ครับ ใช้บิดเอา ก็คือหมุนทางเนี้ยเพื่อดับเครื่อง แล้วก็เหยียบเบรก บิดอีกครั้งหนึ่งก็คือ Start เครื่อง เป็น เบรกมือแบบไฟฟ้า แล้วก็มี Auto Hold มาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ แต่จะบอกว่ามันตื้นไปหน่อยเนี่ย เอาจริงๆมันใส่ได้แค่พวกลูกอมอะกับกุญแจแค่เนี้ย ตื้นไปนิดนึง แล้วก็มีช่องเสียบ USB-C ให้ครับ กับช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ เบาะของ Volvo จะบอกว่า นั่งสบายมากแล้วก็นี่ชอบลูกเล่นตรงนี้ มีธงสวีเดนมาให้ ธงสวีเดนแบบเล็กๆ แล้วก็ตัวของหนังอะผิวสัมผัสดีมาก รูระบายอากาศดี เบาะของ Volvo บอกก่อนว่านั่งได้ทุกคน ถามว่าเพราะอะไรเดี๋ยวดูหน้าจอนะ นอกจากตัวเบาะไฟฟ้าที่ปรับขึ้นลงได้แล้วเนี่ย ถ้าเรากด ลูกกลมๆ อันเนี้ยเราสามารถปรับดันหลังได้ ถ้าเราบิดอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะมาตรงนี้ ก็คือตรงเนี้ยเราสามารถเลื่อน ตัวขาของเราเนี่ยขึ้นลงได้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเรากำลังเลื่อนอยู่กระพริบกระพริบ บิดอีกครับ มันก็จะไปตรงที่ปีก ปีกเนี่ยเราสามารถปรับให้มันกระชับเข้ามาเนี่ยมันก็จะบอกแล้วว่าเรากำลังหนีบเข้ามาหาตัวเองหรือว่าคลายออกไป ฉะนั้นคนอ้วนคนผอม คนขาสั้น คนขายาว เราสามารถปรับทุกอย่างได้ตรงนี้ ฉะนั้นเบาะ Volvo ก็ใช้ได้กับทุกคน ตรงข้างบนครับ มีอะไรให้เรามั่ง ข้างบนตกแต่งเป็นสีโทนขาวสวยดีสว่างตา เปิดออกมาก็จะมีกระจกสองหน้าพร้อมกับไฟ ส่วนตรงกลางกระจกมองหลัง ทรงสวยดูแบบทันสมัยโฉบเฉี่ยวดีครับ แล้วก็ข้างบน ไฟแค่แตะตรงนี้เอง ใช้เป็นระบบสัมผัสนะ เปิดปิด แล้วก็นี่สว่างวาบแบบ ตูมเดียวหมดเลย ตรงนี้ครับ แค่สัมผัสเขาก็จะเปิดตัวซันรูฟให้ เนี่ยแค่เอานิ้วรูดมาแบบนี้ แต่ซันรูฟของคันนี้มันจะมีแค่ครึ่งหน้า แล้วก็ม่านเนี่ย เราต้องเอามือดันไปอีกหน่อยเพื่อให้มันสุด ถ้าเราจะปิดเรารูดกลับมา แต่เขาจะกลับมาเฉพาะตัวกระจก ขากลับเนี่ยเขาไม่ได้ลากตัวของม่านมาให้ ถ้าสมมุติว่าใครแบบว่าเอ้ยปิดเสร็จแล้วก็ต้องการให้มันมืดเลยก็เลื่อนกลับมาครับ เป็นประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังว่าห้องโดยสารเนี่ยมีอะไรให้มั่ง ที่นั่งตอนหลังของ Volvo S90 ครับ จะบอกว่า Leg Room เหลือเยอะมาก อันนี้คือตำแหน่งที่นั่งอะที่เมื่อกี้ของคนขับอะคืออยู่ปกติอะนะ เหลือแบบที่แบบว่าเนี่ยเหยียดออกไปหรือว่าจะ ไขว้ขาขึ้นมาก็คือทำได้สบายๆ ส่วน Headroom ครับ เหลือเยอะ เพราะว่าอันเนี้ยไอตัวของ Sunroof เขามันอยู่แค่ด้านหน้าใช่ไหม ตรงเนี้ยเขาจะเป็นที่เก็บของตัว Sunroof เวลาเราเลื่อนปิดมา แล้วเขาจะเว้านี้ขึ้นไปหน่อย ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่เป็น space ขึ้นไปของตัว Headroom ฉะนั้นมันก็เหลือเยอะเลย ถามว่าตัวเนี้ย S90 มันเป็นเก๋งใหญ่ไซส์มันจะเทียบกับตัวไหนดี ก็ถ้าเป็น Benz ก็คงเป็น E-Class กับตัว BMW ที่เป็นซีรีส์ 5 ไซส์จะค่อนข้างใหญ่ครับ นั่งสบายมาก แล้วก็นี่ด้านข้างก็จะมีตัวนี้มาให้ก็คือม่านบังแดดข้าง ซึ่งเราก็คือใช้มือดึง ส่วนม่านหลังเนี่ยเราสามารถจะให้ปิดขึ้นมาได้เนี่ยโดยที่คนขับช่วยกดจากตัวหน้าจอด้านหน้าครับ แผงไม้ข้างหลังก็จะเป็นแบบเดียวกับด้านหน้า ลำโพงก็ดีไซน์แบบเดียวกัน มือจับอะไรทุกอย่างก็คือเหมือนข้างหน้าเลย แล้วก็ คนที่นั่งข้างหลังสามารถกดล็อกตรงนี้ได้ด้วย ตรงเสา B ครับก็จะมีที่แขวนของมาให้ ตรงกลางของเสาก็จะเป็นที่อยู่ของช่องแอร์ แต่ว่าแอร์เนี่ยเวลาเป่าออกมาถามว่าเย็นไหม มันก็เย็นเท่าแหละ แต่ว่า ลมอ่ะมันจะเบากว่าตรงช่องของคนข้างหน้า ข้างหลังบอกครับแข็งแรงดูแน่นดี แน่นเลยแหละ แล้วก็จะมีช่องใส่ของ ที่เป็นตะข่ายตรงนี้ก็มีมาให้ทั้งสองข้าง ตรงเนี้ยมันกว้างอย่างที่บอก แต่ว่าถ้าจะนั่ง 5 คนจริง คนนั่งตรงกลางเขาทำเซาะเป็นหลุมมาให้ครับ ก็เป็นช่องให้นั่ง มันจะเล็กหน่อย เด็กอะนั่งได้ แต่ผู้ใหญ่จะลำบาก เพราะว่าตรงกลางเนี่ยกระดูกงูเบ้อเร่อเลย คือสูงมาก เนี่ยถ้านั่งก็คือค่อมไปจะแบบค่อนข้างจะอึดอัดนิดหนึ่ง ตรงนี้ครับก็จะเป็นที่ที่วางของแบบกระจุกกระจิก จุกจิกจริงๆ คือได้เล็กๆน้อยๆเศษเหรียญอะไรเงี้ยได้ แล้วก็จะเป็นช่อง จ่ายไฟ ตรงนี้ก็จะเป็น USB เป็น Type C นะ 2 หัวมาให้แล้ว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้เป็นดำเงาเฉยๆ ตรงนี้มันเป็นที่บานพับของตัว ที่เท้าแขนข้างหน้า ตรงกลางก็สามารถดึงตรงนี้ลงมาได้เป็นที่เท้าแขน แล้วก็กดนี้ออกมาก็จะเป็นที่วางถ้วยน้ำ นี้ได้ จะบอกว่าหัว ของเบาะหลังเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าสมมติไม่มีคนนั่ง แล้วคนขับเกิดรำคาญขึ้นมา เขาสามารถกดให้หัวเนี้ยพับลงมาได้ เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันพับมาเป็นแบบไหน ดูนี้ก็ได้ กดนี้ก็มันก็ลง เนี่ยมันจะลงแบบนี้เลย แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดคนขับกดอ่ะ มันจะพับอย่างนี้นะ จะให้มันกดกลับขึ้นไปอ่ะไม่ได้ ต้องเดินมาเพื่อดึงขึ้นไปด้วยมือแบบนี้ ข้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องของข้างหลัง ก็ถือว่าเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบาย ผู้ใหญ่นั่งเด็กนั่งได้หมด พูดถึงเด็ก นี่ไง มีอันนี้ด้วย เห็นนะ ชึบ ที่นั่งเด็กครับ คือพอดึงเนี้ยเปิดขึ้นมาเนี่ย Volvo แบบใส่ใจอะเด็กผู้ใหญ่ได้หมดเลย ราคาค่าตัวของเจ้า Volvo S90 Recharge PHEV คันนี้อยู่ที่ 3,290,000 บาทครับ ราคาน่ารักนะ คือถ้าเทียบกับคู่แข่งอะราคาเนี้ยเขาให้อะไรแบบจัดเต็มจัดหนัก แล้วก็วัสดุพรีเมียมมากๆอะ ก็จะบอกว่า Volvo คนชอบคิดว่าเป็นรถคนแก่เป็นรถไม่แรงใช่ไหมไม่ใช่เลย แรงมาก แล้วรูปทรงกับเทคโนโลยีทันสมัยมากขึ้น มีความรู้สึกที่แบบว่าขับขี่แล้วแบบมันสบายอ่ะมันเป็นหนุ่มเป็นสาวมากกว่าเดิมเยอะมากๆ ก็วันนี้ขอบคุณ Volvo Car Thailand ที่ให้คันนี้เรามาใช้ครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ ในซองพัทยาพบมา EP หน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ